พี่ๆท่านใดที่เป็นสาวก City พันเทอร์โบวันนี้จัดมาให้ 1 คันเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู เครื่องยนต์ 1.0 SV นะคะพี่ๆรถเป็นปี 2021 ราคา 499,000 บาท เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆ เท่านั้นไม่เกิน120,000นะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานสามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ ออปชั่นครบเบาะหนังเกียร์ออโต้ หน้าจอกลางทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในสวยพี่ๆเดิมโรงงานแค่มือเดียวเท่านั้น ท่านใดสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันรถเก๋งเกรดเอนะคะ พบเจอกันอีกแล้ววันนี้นะคะจากตัวแรงมาให้พี่ๆนะคะ Honda City 1.0 SV Turbo นะคะ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู ปี 2021 ค่ะพี่ๆ คันนี้ราคาดีนะ 499,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโล ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาท รถเนี่ยเป็นปี 2021 นะคะ บอดี้สีขาวเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีกอไม้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำมาแน่นอน รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะ ที่สำคัญมีบริการตรวจรถมากกว่า 215 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะ ถ้าใครๆนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะหาไปใช้งานอยู่ใกล้ไกลสามารถ walk in เข้ามา test drive รถได้ที่บริษัททออโต้สาขามีนบุรีนะคะอยู่ซอยอ่อนอยู่นะ1/1นะคะพี่ๆแล้วก็ ใครที่ไม่สะดวกมาดูรถพี่ๆสามารถวิดีโอคอลดูรถกับหนูได้นะคะหรือว่าให้เราส่งใบตรวจรถการันตีตัวรถไปให้ได้นะคะคันนี้ก็เป็นตัว 1,000 เทอร์โบนะคะ ปี 2021 ราคาเนี่ยอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะพี่ๆ ไมล์ 120,000ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสภาพสวยมากเป็นเครื่องพันเทอร์โบเหลี่ยมสันคมไปที่ตัวรถมาเดิมหมดเลยนะคะในส่วนของด้านหน้ารอยต่อไม่มีรอยงัดรอยง้างนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อมกับไฟ daytime running light ให้ป้ายทะเบียนนี้เป็นกรุงเทพแล้วเรียบร้อย กระจังหน้านะคะจะได้เป็นโครเมียมเดิมโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เหลี่ยมสันบอดี้แก้มข้างมาเดิมหมดเลย แล้วก็ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ คันนี้สวยมากนะแม็กอลลอยเดิม two-tone ปัดหน้าเงารมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้า ตัวนี้จะรัดมาด้วยยางดันลอปปี 2024 นะคะเอาไปวิ่งใช้งานกันยาวๆนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างทุกอย่างเนี่ยเดิมไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อย กระจกพาร์ทเดิมนะคะจากโรงงาน กระจกพาร์ทเดิมติดฟิล์มมาค่อนข้างมืดเหมือนกันมือเปิดเป็นโครเมียมแท้4บานนะคะ นี่แล้วก็เป็นระบบ central lock หรือว่า Smart Entry Keyless ให้ในตัว ตัวแม็กนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่มีร่องรอยเลยและยางปีเดียวกัน4เส้นนะ ตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็เป็นดรัมเบรกด้านหลังนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถนี่มาเดิมหมดเลยนะคันนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามาค่ะ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งรุ่นมอกเดิมโรงงานผิวพรรณเหลี่ยมสันบอดี้สปอตเวทอาร์คใต้กระดูกงู มาสวยๆแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจทัก inbox มาสอบถามหนูได้โดยตรง เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ทุกจุดเดิมหมดเลย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้หัวน็อตไม่มีขยับเลย กระจกออโต้1บาน manual 3บานเป็นกระจกปรับไฟฟ้า central lock ตัวกระจกแล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Engine Start Stop ให้แล้วเรียบร้อยนะ มาพร้อมกับตัวระบบ Traction Control นะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลนะ ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ สภาพสวยมากๆ เดินได้มาสีขาวมีชุดแต่งมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มี side airbag นะคะ ในตัวของตัวเบาะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ safety airbag ในเบาะมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 121,404 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นจอสีแบบนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะ สามารถรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แต่ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยนะพวงมาลัยไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของจอกลางจะได้เป็นจอทัชสกรีนของเดิมโรงงานนะคะ เป็นจอจาก Honda เลย และมาพร้อมกับกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้แบบนี้นะคะ ขึ้นเซ็นเซอร์ให้ในตัว มีช่องวางแก้วน้ำโหมด Econ มาให้ในตัวตำแหน่งของเบรกมือนะคะ อยู่ตรงกลางใช้งานพอเหมาะ แล้วก็ที่พักศอกพักแขนพร้อมช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตัวแอร์ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลมเย็นลมร้อนให้เป็นแบบดิจิตอล มีจุดชาร์จ USB 2 ตำแหน่ง แล้วก็ power outlet 1 ตำแหน่งนะคะ ตัวจอกลางเนี่ยนะ เครื่องเสียงวิทยุค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเป็น Honda นี่ โคตรดีนะคะ เปิดนานไม่ได้นะพี่ๆนะ <laughs> นะคะเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะคะ มีมาให้ครบหมดวิทยุ FM AM MP1 นะคะ FM 3 ได้นะคะ คันนี้ สวยพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย กระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกตัดแสงแบบ manual อยู่ ไฟเก๋งนะคะ เขาจะมาเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ พร้อมกับ กระจกนะคะในที่บังแดดนะคะ สภาพสวยมากนะ safety airbag ทุกอย่างมีมาครบหมดนะคะ ตัวนี้ก็ได้ไปอีกสวยๆ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานเนี่ยหลังคามาสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลย มาจัดได้เลยคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่ๆฟรีดาวน์จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามานะ บอกเลยนะว่าตัวรถสวยสภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะคะ ใครสนใจพี่ๆทักเข้ามาหาหนูได้นะ หนูให้ดูด้านหลังนิดนึงนะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะเขาจะมีความกว้างมาพอสมควร เนี่ยช่องวางขาเหยียดขานี่กว้างเลยนะคะ เป็นเบาะแบบปรับแบบ 40-60 นะคะ ปรับพับเก็บลงมาเรียบราบกับตัวด้านหลังช่องเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ และเป็นเบาะหนังตึงๆนะคะพี่ๆสภาพสวยๆ ไม่มีร่องรอยนะ สภาพดีมากๆนะคะ ใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคะคันนี้ ราคาเพียงแค่ 499,000 บาท คู่มือการใช้งานรายละเอียดตัวรถทุกอย่างเราก็ดูแลให้นะคะ ผ่อนตกเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่ๆ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามาได้เลยนะ คันนี้นะบอกเลยว่าสวย หนูอยากให้ดูด้านในกว้างๆหน่อยนะคะนี่ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ สวยนะคะ พาลูกพาหลานเดินทางสะดวกสบายนะคะพี่ๆนะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถที่หนูโดยตรงได้เลยนะฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะคะทางนั่ง แล้วพี่ๆมาดูในส่วนของด้านผู้ขับฝั่งนี้นะคะนี่ให้ดูด้านฝั่งนี้บ้าง อันนี้เป็นด้านของผู้ขับนะ เขาจะมาเนียนๆสวยๆแบบนี้เลย พอดีนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะ หัวหมอนก็จะได้เป็นทรงแบบมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ สภาพสวยค่ะพี่ๆ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถที่หนูได้โดยตรงนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลงดูมาดูฝั่งนี้กัน เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ทุกจุดสภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลานะคะ นี่ หัวน็อตนะเดิมๆทุกฝั่งเลยนะคะ สวยมากๆนะ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงนะคะ ความกว้างของตัวรถนี่พอดี เดินทางสะดวกนะ ขับทางไกล เดินทางใกล้ก็สะดวกนะคะ นี่ด้านหลังสวยๆ สนใจให้รีบทักเข้ามาค่ะพี่ๆ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย กระจก part เดิมนะคะ ไฟท้าย LED แบบรมดำนะคะ กล้องถอยเดิมโรงงานนะ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไฟเบรกทับทิมมาเดิมหมดนะ กระจก part เดิมโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังคาเนี่ยคะนี่มีไฟเบรก LED มาให้นะคะ แล้วก็ครีบฉลามได้เป็น shark fin ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างนะ เวลาเราปรับพับเบาะเนี่ยเอนลงไปเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตตัวไฟด้านท้ายนะคะ โช้คค้ำฝาเนี่ยไม่มีร่องรอยนะ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทพี่ๆ ได้รถสวยสภาพนางฟ้าไปใช้งาน ชุดแม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างเราดูแลให้หมดครบเซตนะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ดอกล้นๆแบบนี้นะ ตัวยางอะไหล่แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามาหาหนูนะคะ น้องอันอันยินดีให้บริการมากๆ พี่ๆอยากฟรีดาวน์แบบไม่ต้องใช้เงินเลยจริงๆ พี่ๆมาปรึกษากันได้นะคะ โทรมาสอบถามมาคุยรายละเอียดอาชีพกันก่อน หนูขอรายได้ที่ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ 18,000 บาท อายุงานเกินปี ไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร เอาไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะถ้าสนใจให้รีบทักเข้ามาช่องทางการติดต่อด้านล่าง เดี๋ยวหนูให้บริการเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเทคโนโลยีใหม่ของ Earth Dream Honda นะคะ เป็นเครื่อง VTEC Turbo ค่ะพี่ๆ นี่ เครื่องพันเทอร์โบ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกากระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูป ตัวคานเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้นะคะ สายพาน timing ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ นี่สายพานหน้าเครื่องแท่นเครื่องแห้งสนิทเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมไม่มีของเหลวไหลหยดเยิ้มออกมานะคะ สภาพสวยมาก และที่สำคัญกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตตัวคันด้านหน้าของเขาอยู่ครบเลย แบตเตอรี่ของเหลวนะ ทุกอย่างหนูดูแลให้ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของของเหลวนะเราเปลี่ยนตามการใช้งานปกติอยู่แล้วนะคะ ปั๊ม ABS สภาพเดิม หัวน็อตกิ๊บกริปนะคะ ไม่มีร่องรอยกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปแท่นเครื่องแห้งสนิทค่ะพี่ๆ มาลองขับมาลอง test drive มาดูกันก่อนได้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ฝากระโปรงอยู่ในสภาพ 100%ไม่มีตกท้องช้าง สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนะไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ นี่สภาพสวยมาก ผิวพรรณเดิมหมดนะคะคันนี้ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ไม่มีเปลี่ยนมานะ บอกเลยว่ามือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ไม่มีถอดแน่นอนนะคะ นี่ ให้ดูนะ ไม่มีอะไรแท้ถอดนะคะคันนี้นะ นี่ sealer บางๆเดิมๆนิ่มๆนะคะ ถ้าสำหรับท่านใดนะที่สนใจนะ อยากจัดแบบฟรีดาวน์นะคะ รายได้นะ 18,000 บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีอยู่ใกล้ไกลจังหวัดไหนก็ตาม พี่ๆทักเข้ามานะคะ หนูมีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศไทย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่ๆใครสนใจทักเข้ามาได้เลย มีบริการตรวจรถให้นะคะมากกว่า 215 จุดพร้อมใบเซอร์การันตี มีบริการ ให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านและส่งรถสไลด์ให้ได้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะน้องอนันต์ทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ